เฮ้ยลูกค้าเรียกแล้วเอ๊ะไปแถวไหนเนี่ย อ๋อ
ลุงครับลุง เงินลุงต่อครับ
อ๋อ ขอบคุณนะ เอ้ย เอ้ย เฮ้ย นี่มันเงินปลอมนี่
ก็ใช่น่ะสิวะไอ้โง่ <laughs> ไปไป
เอ้า อะไรของมัน เฮ้ย ทำไมหายหมดเลยเนี่ย แมปก็หายด้วย เราจะไปรับลูกค้าที่ไหน โอ้ยต้องให้ลูกทำให้ใหม่อีกแล้วเนี่ย
โอ๊ย ทำไมยังไม่มาอีกเนี่ย กดไปตั้งนานแล้วนะ มาแล้วมาแล้ว
โอ้ย
เอ้า ไม่ใช่เลขทะเบียนนี้นี่
อืม
ว้าย
มาแล้วจ้ะคนสวย
พี่ ทำไมมาช้าจังอะ นี่พี่หลงเหรอ
อ๋อ พอดีว่าแอปมันรวนอ่ะจ้ะไป่ะป่ะขึ้นเลย
รีบๆเลยนะพี่
เอ๊ะ ใช่แถวนี้หรือเปล่าเนี่ย หรือจะคนนั้น
ได้เลยจ้าแต่จับให้แน่นๆนะจ๊ะหมวกพี่ไม่มีให้จับอย่างนี้ถ้าล้มลงไปช่วยไม่ได้นะจับอีกจับอีก
โอ๊ยพี่
จับแน่นๆนะเครื่องมันแรงเดี๋ยว
เฮ้ย นั่นมันป้ายทะเบียนเรานี่หว่า ว่าแล้วเชียวทำไมมันถึงแปลกๆไอ้โจรขโมยป้ายทะเบียน ไอ้พวกหลอกลวงผู้บริโภค
ถึงแล้วค่ะถึงแล้วจอดค่ะ
ถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพครับ คุณคนสวย
หนึ่งร้อยบาทใช่ไหมคะ
สามร้อยบาทครับ
ฮะ จะสามร้อยได้ยังไงอะคะ ก็ในแอปเนี่ยมันแค่หนึ่งร้อยบาทเอง
เอ่อก็ช่วงนี้น้ำมันมันแพงอะคุณราคาก็เลยต้องขึ้นสูงปี๊ดตามน้ำมันอะนะ
เฮ้ยคุณแบบนี้มันโกงกันชัดๆจะบ้าหรือเปล่า
อ้าวก็บอกแล้วไงน้ำมันมันแพงอะ เอาก็ได้ปะ
ไอ้โจรขโมยทะเบียนรถ
ขโมย ขโมยอะไรอะคะ
ก็ผู้ชายคนนี้แอบสับเปลี่ยนทะเบียนรถของผมกับทะเบียนรถเขายังไงล่ะครับ
เฮ้ย นั่นมันเลขทะเบียนกับทะเบียนเดียวที่ฉันเรียกผ่านแอปนี่แล้วคันนี้ล่ะ
นี่ไง หลักฐานชัดเจนขนาดนี้แล้ว มีอะไรแก้ตัวอีกไหม
นี่ฉันนั่งรถผิดคันเหรอเนี่ย
ใช่ก็ใครใช้ให้ลุงเนี่ยมาแย่งลูกค้าตัดหน้าใช่หรอ
คุณพูดบ้าอะไรของคุณเนี่ย ผมไปแย่งลูกค้าของคุณเมื่อไหร่
ร้อนจังว่า
เฮ้ยมิง ลูกค้ามาว่ะ
<coughs> ให้ไปส่งที่ไหนดีครับ
โทษนะคะ เรียกรถแล้วค่ะ
เรียกใครมาวะก็ยืนหัวโดอยู่เนี่ย
ก็จะเป็นลูกติ
มาแล้วครับ
รวดเร็วทันใจมากเลยค่ะหนูเพิ่งกดเรียกเมื่อกี้เอง
บริการทุกระดับประทับใจครับเชิญเลยครับ
แบบนี้มันแย่งลูกค้ากันชัดๆนี่หว่า
ใช่ทำแบบนี้ได้ไงวะ เฮ้ยไอ้ไอ้ไอ้ลุงไอ้
เฮ้ย อี แล้วจะยังไงทีเนี้ยจะปล่อยให้มันแย่งลูกค้าไปหน้าด้านๆเหรอ
ไม่มีทางอยู่แล้วเว้ย
อีจักบาทสภาพคานี่
ไปเลยนะ
อี
จำได้ปะ
จำไม่ได้ปะ ไม่อะไรก็ไม่รู้
คุณครับ มันเป็นสิทธิ์ของลูกค้าไม่ใช่เหรอครับที่จะเลือกใช้บริการของใครก็ได้
อ้าวนี่พูดแบบนี้ก็สวยสิวะ ลุงรู้เปล่าแถวนี้ใครคุม เขาทำมาเป็นสิบสิบกว่าปีแล้วนี่จะให้แอปที่เพิ่งเปิดมาไม่นานเนี่ยมาสู้ได้ยังไง
นี่ ลูกค้าอย่างฉันเนี่ยเป็นคนจ่ายเงิน ดังนั้นพวกฉันมีสิทธิ์เลือกว่าจะใช้บริการของใครและฉันก็เลือกใช้บริการของ Far Fin Fun เดลิเวอรี่อ่ะ
คุณครับ ผมให้บริการอยู่ตรงนี้นะครับ นี่คุณก็ต้องอุดหนุนเจ้าถิ่นสิไม่ใช่เชื่อใจอะไรเดอร์ อะไรก็ไม่รู้ระยะทางแค่เนี้ยเปิด map เนี่ย โคตรกระจอกเลย
ถ้าเจ้าถิ่นบริการดีแล้วก็ไม่โกงเนี่ย มันก็น่าใช้บริการอยู่หรอกนะคะ
นี่ หมายความว่าไง
นี่จะไปเล่นไหนดีวะ
ไปดูวะดูวะ
ขอโทษนะคะไปหมู่บ้านวราลมค่ะ
ผมไม่วิ่งนอกเส้นทางอะครับคุณไปคันอื่นเถอะ
ขอร้องค่ะนะคะพอดีว่าวันนี้ฉันรีบอ่ะหมู่บ้านเนี่ยอยู่แค่ตรงหน้าปากซอยนี่เองอ่ะนะคะ
โอ้ยก็บอกแล้วไงผมไม่ไปไปคันอื่น
แต่ ผมไปส่งได้นะครับ มันอาจจะมีค่า service charge นิดนึงนะครับเพราะว่ามันไกล คุณจ่ายไหวไหม
เดี๋ยวนี้เขามีค่า service charge ด้วยเหรอวะ
ว่ายังไงครับ ไปเลยไหมครับ
เออเดี๋ยวนะคะฉันขอคิดดูก่อน
อ้าวเจ้ามาเพื่อน
จ้า
เออนี่ถ้าเพิ่มค่า service charge นิดหน่อยเนี่ยก็ได้เยอะอยู่นะแล้ว เขาจะยอมจ่ายหรือวะ
ไม่ยอมยังก็ต้องยอมเว้ย แถวนี้มีแค่พวกเรานะไม่เรียกเราจะเรียกใครวะรอเก็บตังค์
อ่าก็ใช่วะเนาะ ไม่เห็นไหม
<coughs> ว่าไงครับ ไปกันเลยไหมครับ มาไป
ไม่เป็นไรค่ะ พอดีว่าฉันได้รถแล้วขอตัวนะคะ
ได้รถ
เฮ้ย
เฮ้ย แถวนี้มีแค่พวกเราไปเรียกรถจากไหนมาวะ
เฮ้ย หรือว่า เรียกในแอปวะ
แอปอะไรวะ
แอปที่เขานิยมกันไง แอป Far Fin Fun น่ะ
Far Fin Fun เหรอ
ตอนแรกฉันก็คุ้นๆหน้าคุณอยู่หรอกนะแต่ก็ไม่ได้ทักท้วงอะไรเพราะฉันเรียกบริการผ่านแอป
พอมีลูกค้าเรียกผมก็กดดูแต่จู่ๆแอปมันก็เด้งหมดเลยครับไม่รู้เป็นอะไรครับ
งั้นฉันขอดูหน่อยค่ะ อ้าว ก็คุณปิด Wi-Fi นี่คะมันก็เลยไม่แจ้งเตือนอะ
เออ คือ ปกติผมให้ลูกทำให้นะครับผมทำไม่เป็น
อะไรมองอะไร เออ นั่นก็ทำเองแหละก็ช่วยไม่ได้ใครใช้ลุงเนี่ยมาแย่งลูกค้าข้ามถิ่นเรา
ทำไมผมจะขับรถมารับลูกค้าไม่ได้ล่ะครับในเมื่อไรเดอร์ทั่วประเทศอ่ะเขาก็ขับรถรับลูกค้ากันแบบนี้ทั้งนั้น
เป็นเพราะความเห็นแก่ตัวของคุณแท้เลยขนาดคนแก่เนี่ยคุณยังกล้าเอาเปรียบอีก ทุเรศ
เอ้า อะไรกันวะ น้อย คำพูดเหมือนเตรียมกันมาเลยนะนี่ร่วมหัวกันแกล้งฉันเหรอฮะ
คุณครับ เราเป็นคนทำมาหากินเหมือนกันอย่าเบียดเบียนกันสิครับ
นี่ ผมอะไม่เคยเบียดเบียนลุงแต่ลุงต่างหากที่เบียดเบียนผมตั้งแต่ลุงเข้ามาที่เนี่ย ลูกค้าของผมหายหมด
คุณ นี่มันเป็นกลไกการตลาดนะคะถ้าคุณมั่นใจว่าคุณสามารถรักษาฐานลูกค้าเอาไว้ได้แต่แค่คู่แข่งเนี่ยคุณจะกลัวอะไร โลกเนี่ยมันเปลี่ยนไปแล้วนะคะคุณคุณก็ต้องปรับตัวให้ทัน แล้วก็ต้องมั่นใจว่าตัวเองจะรักษาการบริการได้ดีเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยเลือกคุณมากกว่าคนอื่น
ต่อให้ไม่ใช่ผมที่มารับลูกค้า ก็จะมีไรเดอร์คนอื่นที่เขามารับอยู่ดีแล้วคุณแน่ใจเหรอครับ ว่าคุณจะขัดขวางไรเดอร์ได้ทุกคน
แล้ว คุณจะให้ผมทำไงอะครับ
การบริการน่ะ ก็ต้องบริการด้วยใจสิครับ
ในฐานะที่คุณเป็นเจ้าถิ่นของที่นี่เนี่ยคุณย่อมรู้ดีกว่าเขาอยู่แล้วนะคะ ว่าที่นี่มีซอกซอยที่ไหนบ้างดังนั้นเนี่ยคุณก็ต้องใช้จุดนั้นเป็นประโยชน์สิ
งั้นถ้าไม่มีอะไรแล้วผมขอตัวก่อนนะครับวันนี้ทั้งวันน่ะผมยังไม่ได้ลูกค้าเลยครับ
เดี๋ยวก่อนครับ
ผมรับไว้ไม่ได้ครับ
หลับไว้เถอะค่ะ
รับไว้เถอะนะครับ จริงๆเงินก้อนนั้นน่ะมันควรเป็นของลุงตั้งแต่ที่แรกแล้ว แต่เพราะว่าความเห็นแก่ตัวของผมที่กลัวเสียลูกค้าเลยต้องทำเรื่องแย่ๆแบบนี้ ขอโทษนะครับ
ไม่เป็นไรหรอกครับ ทีหลังก็อย่าทำแบบนี้นะครับเราอ่ะก็ทำอาชีพบริการเหมือนกันนะครับ
ได้ครับ
สังคมจะน่าอยู่ถ้ารู้จักหยิบยื่นน้ำใจให้กัน และอาศัยอยู่ในสังคมร่วมกันแบบถ้อยทีถ้อยอาศัย